หมอนทองใช่ไหมน้องเล็ก เพิ่งออกดอก
ที่เขียนป้ายไว้นะ
ทุเรียนหมอนทอง
ที่
ฮะป้ายอะไรอ่ะ
ป้ายเขียนวันที่ไว้ว่ามันออกดอกตอนไหนอะไรเงี้ย
อ๋อ
นี่จะได้นับไว้
120 วันไง120 วัน120 วันก็ตัดได้ ต้องเขียนไว้เดี๋ยวจำไม่ได้ไง
ไม่ได้
ของเราต้องให้มันต้นโตแค่นี้ถึงให้มันเป็นลูก นู่นออกดอก
ว่าจะโตป่านนี้คิดดูนี่10 ปีมั้ง
หมอนทองเริ่มแรก เริ่มออกดอก ไม่มีป้าย